นี่ทำอะไร นี่ทำอะไร ขนตุ๊กตาออกมาทำไม ขนมาให้
No. ดู จอด จ
แล้วหนูขนออกมาทำไมเยอะแยะนี่ เยอะแยะนี่
ตา
ตุ๊กตาละ
ตา
ตุ๊กตา เอ๊ ท่องเร็ว
A A B C D E F G H I
H H แล้ว I H H แล้วอะไร H แล้วอะไร H I J เร็วๆท่องให้มันจบหน่อย K L M N O P R S T U V W X Y Z เย้พ่อเก่งจังนี่ยังท่องไม่จบ เอาท่องไหม A เร็วๆเร็วๆหนู เอาไปเก็บไป เอาไปเก็บ เอาไปเก็บที่มัน เดี๋ยวพ่อจะพับผ้าห่มพ่อพับแล้วรอบนึงหนูก็มาลื้อออกนะ เอาทำไมทำอย่างนั้น เอ๊ะร้องไห้เหรอไอ้หนู ไอ้หนูร้องไห้เหรอ A B C D E F G H I J K L N M O P Q R S T U V W X Y Z โอ้ยเฮ็ดดีๆเนี่ย เฮ็ดดีๆเนี่ย เออ ครับทำท่า ข้อไข่พี่น้อง
หนึ่ง แปด เก้า 10 หนึ่ง 10
ชี้ให้ถูกแน่
หนึ่ง 10
ชี้
หนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสอง four five five
<laughs> เขียวภาษาอย่างเนี้ย one two three four five six seven eight nine ten <laughs> One two three four five six seven eight nine ten eight nine ten ก็เอ๋ยก็ไก่ละขอไข่ในเราละก็กวดของเราละขอควายเข้านาขอคนขึงขังขอละคังข้างฝางองูใจกล้าแล้วก็จอจานใช้ดีชอชิงนะก็ตีดังชอช้างก็วิ่งหนีชอโชก็ล่ามคนชอเชอคู่กันเจ้าหญิงฝับไฟบ่มีเอ้ยยอหญิงแล้วอะไรทอทานเฮ้ยพ่อก็ท่องผิดแล้วยอหญิงชอชาดาตอปะตักทอทานทอนางมุโทเว้ยเอาหอมน้องนะหอมน้อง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 อุ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บอุ้ยจุ๊บอุ้ยน้องน่ารักเหรอหอมหอมเอาตัวนี้ด้วยตัวนี้ด้วยตัวนี้ก็หอมตัวนี้ก็หอมนี่แต่ตัวน่ารักเลย
ตา
อุ้ย ตาห้าตา
ตา
นี่คือตัวหน้าจ้า
ตา ตา
ตาอยู่ข้างหลังด้วยเอามาเก็บเร็วเอามาเก็บเร็วโน่นอยู่ข้างหลังโน่นหนูเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้อุ้ยเลี้ยงสวยจังเลยวะเลี้ยงสวยจังเลยเลี้ยงสวยจังเลยเลี้ยงหูเลี้ยงเป็นระเบียบมากเลยอ่ะเลี้ยงให้มันสวยๆโอ้ยเขาเลี้ยงสวยจังอ่ะทำไมเขาเก่งจังอ่ะหอมได้ไหมน่ะหอมน้องได้ไหมเฮ้ยหอมน้องกอดน้องดิกอดน้อง
ตา
กอดน้องดิตัวนี้พ่อขอนะนะฮะเฮ้ยหอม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 ตัวนี้ด้วยมันน้อยใจหนูพี่เด้หอมตัวนี้ด้วยนี่เอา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 นี่หอมหอมน้องนี่เออเอาเอา บ้าบักหยอง บ้าบักหยองเลยทีละ อีหยัง เอ้า เอ้า หอมหอม
แม่
อันนี้ให้พ่อเหรอ ไม่บอก เดี๋ยวจะบอกกัน
แม่
ไอ้ หอมหอม หอมน้องเร็ว หอมน้องเร็วหนู แน่ จุ๊บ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 อย่าไปดึงคอน้องออกนะอย่าไปดึงสร้อยน้องออกนะ หอมไหม เอา ไปก่อนพี่น้องสวัสดีครับ นี่จอมดื้อ เรือออกมาเล่นมา ไปกันครับ สวย สวยปะ สวยปะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย มานี่มานี่แล้ว
สวย น้องสิไปเล่นดิน
ไปไล่เป็ดไปไล่เป็ดนะคุณมันเล่นน้ำ